ครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับผม กับทุนที่300 บาทครับมาครับ bet ที่5เลยครับ มาครับ auto ครับ มาดูกันนะครับว่า วันนี้เราจะได้เท่าไหร่กันครับ เช่นเคยครับผมเว็บที่ผมเล่นนั่นคือเทพซ่าเจเจครับผม มีแอดมินคอยดูแล24 ชั่วโมงครับ ฝากถอนไม่ต้องแจ้งแอดมินครับผมแค่รอ30 วินาทีเท่านั้นครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม ตามผมมาเล่นเยอะๆนะครับผมเว็บเขาแตกจริงครับ ไม่เชื่อก็ลองดูผมครับผม เว็บเขามี bonus time แจกทุกวันด้วยนะครับ โอ้ครับ ผมเข้าช่วง bonus time นะครับเนี่ย ทุกตาที่ทุกคลิปที่ผมเล่น เข้าช่วง bonus time ตลอดครับผม สวยครับ คูณ10ไปอีกครับ มาครับ ต่อเนื่องหรือเปล่า เกมเสือนี่ชัวร์ๆนะครับผม รัวๆเลยครับ โอ้โห ได้เท่าไหร่ครับ600ครับผม สวยจริงครับเกมนี้ เข้าช่วง bonus time นะครับรวยครับเกมนี้ครับ ผมแนะนำนะครับ สวยครับ คูณ10ไปอีกครับผม โอ้2,090 บาทครับผม สวยจริงครับ โอ้ยเกือบได้ครับ แต่เรายังได้ครับ โอ้โห เกมที่ผมแนะนำนะครับผม ถ้าเราอยากจะหาเงินด่วน ต้องเกมนี้ครับผม ต้องเข้าช่วงเวลาถูกด้วยนะครับ เราจะรวยครับ นี่ครับทุน300ครับ ได้มาเกือบ 4,000 แล้วครับผม ขออีกสักหน่อยหนึ่งครับ สักแป๊บ ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง เบ็ดแค่5 บาทนะครับเนี่ย สวยครับได้คูณ10อีกครับ 2,000 กว่าบาทมาเหมือนเดิมครับ โอ้โหได้มา 5,000 กว่าบาทครับผมว่าเพิ่ม bet ดีกว่าครับ ครับ bet 30ไปแล้วขอรวยๆไปแล้วครับ โอ้โห เอานิดเดียว แต่เราก็ได้อยู่ครับ เต็มหน้าครับ โอ้ 7,000 กว่าบาทครับ ออกจริงครับโอเคครับผมพอแล้วครับได้มา 14,000 กว่าบาทครับผมทุน300 บาทครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ